สวัสดีครับ วันนี้เขยอำนาจจะพามาเก็บปักบกครับผม บกอิสราเอล นี่ครับผมต้นมัน อยู่ข้างโรงงานเบา เขยอำนาจครับผม นี่ครับผมหมากมัน สุกเต็มครับผมครับต้นเขาเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม สุกเต็มต้นเลยครับผม สุกแล้วเขาจะร่วงลงมาครับผม นี่ครับผม มีแต่ หน่วยเขาครับผมเต็มหมดเลยครับผม ครับผม หลายครับผม